ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนการหารแบบตัวหารเป็นเลขสองหลักนั่นเองค่ะ โจทย์ของเราวันนี้ค่ะคือ ห้าสิบเจ็ด หารด้วย สิบ นะคะ เราก็จะนำ ห้าสิบเจ็ด เข้าไว้ไว้ด้านในค่ะ และ สิบ อยู่ด้านนอกค่ะ ให้นักเรียนลองสังเกตนะคะว่า สิบ เป็นตัวหารค่ะ สิบ จะต้องหารตัวอะไรเป็นตัวแรกคะ สิบ จะต้องหาร ห้า เป็นตัวแรกค่ะดังนั้นในการที่ สิบ หาร ห้า เป็นตัวแรก มีเงินอยู่ ห้า บาท ซื้อของ สิบ บาทได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้เนาะ ดังนั้นเราจึงบอกว่าซื้อหารก็แสดงว่าเราบอกว่า สิบ เนี่ยหาร ห้า ไม่ได้ เราจึงต้องใส่ ศูนย์ ดังนั้นถ้าหาร ห้า ไม่ได้ เราก็จะเริ่มมาหารอะไรเลยคะ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ สิบ อะไรได้ ห้าสิบเจ็ด เรามาท่องกันเลยค่ะ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบห้า ห้าสิบ สิบหก หกสิบ ซึ่ง หก ครั้งจะเท่ากับ หกสิบ มันเกิน ห้าสิบเจ็ด ใช่ไหม ดังนั้นจะได้แค่ ห้า ครั้งค่ะ สิบห้า ห้าสิบ แล้วเราก็ลบกันแบบนี้ค่ะนักเรียน อ่ะ ลบกันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เหลือ เจ็ด ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เราจึงตอบว่า ห้า เศษ เจ็ด นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ หารด้วย สิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณครูจึงใส่หารยาวและใส่ แปดร้อยหกสิบสี่ เข้าไปในเครื่องหมายหารยาวหรือกระเป๋าตังค์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วหารด้วย สิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ สิบเอ็ด ค่ะ หาร แปด ตัวแรก เอา แปด ตัวแรกก่อน หารได้ไหมคะนักเรียน เพราะ แปด มันน้อยกว่า สิบเอ็ด จึงหารไม่ได้ เราจึงต้องใส่อะไรคะ ศูนย์ ค่ะ ดังนั้นเมื่อกี้หาร แปด ไม่ได้ เราจึงรวบไป สอง ตัวค่ะ ดังนั้นจะกลายเป็นว่า สิบเอ็ด หารด้วย แปดสิบหก ค่ะ สิบเอ็ด กี่ครั้งได้ แปดสิบหก ค่ะนักเรียน อ่า ถูกต้องค่ะ สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ใส่ เจ็ดสิบเจ็ด ไว้ข้างล่าง เป็น สิบเอ็ด แปด ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้า สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด มันเกิน เรามีแค่ แปดสิบหก เอง ดังนั้นก็จะได้ว่า หก ลบ เจ็ด ไม่ได้นะคะ หก ลบ เจ็ด ไม่ได้ เราต้องยืม แปด กลายเป็น สิบหก สิบหก ลบ เจ็ด เหลืออะไรคะนักเรียน สิบหก ลบ เจ็ด เหลือ เก้า ค่ะ แล้วตัวนี้เหลือ แปด แปด ลบ เจ็ด ก็เหลือ ศูนย์ แล้วดึงอะไรลงมาคะ ดึง สี่ ลงมาค่ะ ทีนี้เราจะได้ว่า สิบเอ็ด หาร เก้าสิบสี่ อะค่ะนักเรียน สิบเอ็ด อะไรได้ เก้าสิบสี่ คะ อ่า ถ้า สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า เนาะ ไม่ได้ ต้องเป็น สิบเอ็ด อะไรคะ สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด ค่ะ แล้วก็ลบกันนะคะ พอลบกันแล้วก็จะได้ว่า สี่ลบแปด ไม่ได้ก็ต้องยืมเนาะ ยืมอ่ะครูทดเป็น สิบสี่ แล้วนี้เป็น แปด สิบสี่ลบแปด เหลืออะไรคะนักเรียน เหลือ หก นั่นเองค่ะ ครูขอเพิ่มมาข้างล่างนิดนึงเนาะ ดังนั้นและ แปดลบแปด เหลือ ศูนย์ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า เจ็ดสิบแปด เศษ หก นั่นเองค่ะ